สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก แปดเจ็ดแปดเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ด ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าสองห้าสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าห้าสอง เก้าห้าสอง รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก เจ็ดศูนย์เก้าห้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าห้าสอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังแล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า